ผมค่ะ TERZAZATV GAMER แล้ววันนี้เราก็อยู่คุณเอ่อกอนซาซาเกมเมอร์เอ้ยไม่ใช่ดิทีวีติดของตัวเองแฮะ ไปก่อนเลยไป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 สร้างมาแล้ววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับ แล้วทำไมเวลาเล่นทำไมต้องกระดกลิ้น ไม่เข้าใจเหมือนกัน และผมก็ไม่เข้าใจ เออดีเนาะ
ตัด ครับตัดไม้ครับ
ตัดมาฝั่งนี้ดิเออมันอาจจะแหลก
เฮ้ยหมู
มันอาจจะแหลกหน่อยนะครับ หมูเราจะไม่ให้มันผสมพันธุ์กัน เราจะเอาข้างมันให้กินก่อน
ครับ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 
เออเออแหลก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 มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ วันสุดท้ายแดดแดดแดดอะไรวันสุดท้ายอะไร อืม เดี๋ยวแป๊บนึง มันแหลกนะฮะ โอเคหายแล้วครับ โอ้แหลก ถ้าใครรู้นะคะว่าวิธีการทำให้มันแหลกนะคะก็ก็อธิบายมาได้นะครับแต่ผมคิดว่าคงจะมีคุณฟอกโก้คนเดียวนะฮะที่มาดู
เตอร์พูดแบบดีๆที่แบบฟังไม่ออกแหละ
จะเป็นบัญญัติอะไรเลย
บลาบลาบลา
เราต้องตัดไม้ เราจะไม่เล่ร่อน
ตัดกิ่งไม้ดิ มามีต้นไม้หรือไงเตอร์
เอาบ้านใต้ดิน
อีกแล้วเหรอ
นะ
ก็ได้ใต้ดินก็ใต้ดิน
บ้านใต้ดินมัน easy ที่สุดละ
ถาวรนะ
เออ
เออจำไว้
ขุดหลุม เราจะทำคล้ายๆบ้าน คล้ายๆเทเลทับบี้ มันจะมีบ้านที่โผล่ขึ้นมาข้างบนกับบ้านใต้
เคยเล่นเกมเทเลทับบี้ก็น่าจะรู้อยู่นะครับ
<laughs> กรีดทั้งเรื่อง
ซึ่ง ผมนี่แบบ
แทบขว้างโทรศัพท์ทิ้งเอาง่ายๆ
วางด้วยแหละครับ โทรศัพท์ไม่พังก็บุญแล้วแหละ จริงไหมเตอร์
เอ๊ะทำไมฮะ
จริงไหม
อะไร
เอ่อตอนนี้อาจจะมีเสียงทอดไข่มารบกวนหน่อยนะครับ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ลืมบอกไว้นะครับ
พอดีว่าแม่ของเตอร์ทอดไข่แล้ว
ก็ถ้ามีเสียง
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
เออเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษขอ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 อภัยด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
ช่วงนี้เสียงแหบเพราะว่าไม่ค่อยสบายครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
โอ้ตอนแหลนะ
ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ กาอะไรพ่นไฟได้อะ
ยอม
กาซิลอสก็ซิล่าครับ และกาอะไรสีเขียวอะ
กระเจียวเคโลโลครับ
ผิดครับกาทาสีอะ และกาอะไรสีเขียวครับ
กระเจียวเคโลโล
กาทาสีเหมือนเดิมครับ
ก็มันมีสองคำตอบถ้าข้าตอบการการทาสีเองก็จะตอบว่ากาเจียวเคโลโล
ไม่ครับผมจะบอกว่ากาเจียวแคโรโลนั่นแหละถูกแล้วครับ และนี่ก็คือวิธีการกวนทีนกวนทีนคนแบบขั้นพื้นฐาน
ซึ่งเราก็จะไม่ค่อยพูดอะไรกันมากนะเพราะยังเป็น
ใช่เรามักจะใช้สมาธินะครับ
เด็กเด็กหัดใหม่
เด็กใหม่อะไรครับ
เด็กใหม่อัดคลิปลง ยูทูบ
อ๋อผมจำได้ว่าคุณลงไปคลิปหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็แค่คลิปเดียวเป็นแค่คลิปภาพ
สวัสดี
ตลกอีกแล้วตลกอีกแล้ว
แมวซอมบี้ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แมวซอมบี้
โอ้ตัวหายเอาอยู่นี่ไปฉันเลยที ขอหมอยขอหมอยครับ
ของไม้หน่อยฮะ
สวัสดีครับ
ผมกังฟูเองฮะ
วันนี้อยู่ในช่องเต้โคมีเหมียวเอ้ยคนละช่องละคนละช่องละ
ก็ คุณกลครับคุณรับผิดชอบด้วยนะครับพูดช่องเขาไปก็อย่าลืมให้เครดิตช่องเขาด้วยนะครับ
ต้องการอะไรไม้สติ๊กไหม ขออภัยด้วยครับ
เฮ้
เป็นอะไรเนี่ย
ทำไมบ้านเราเป็นอย่างนี้ บ้านเรามันช่างรันทดซะเหลือเกินอ่ะเฮ้ย แล้วทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เอากล่องไหมครับ
เฮ้ยอะไรนะ
กล่องไหมอ่ะ
ไม่ต้องการครับเพราะคุณมันปัญญา
อะไรนะ
อะไรนะ คุณมัน อ่าไม่มีอะไรครับ
What the
ว่าเดี๋ยวอะไรครับ โฮเฮโฮเฮโฮเฮ
ไม่มีโทษอ่ะทำไมดี
ก็ไป เออก่อนเดี๋ยวไปตัดไม้มาให้เยอะๆเลยนะ
อีกแล้วเหรอก็ได้
เออ
งั้นมันหาขึ้นที่สูงก่อน
เออ
skill การขึ้นแบบขั้นเทพแห่งปากนะครับ
ห่วย เออก็
เอาละครับ
นิ่งๆไป
จุดมุ่งหมายของเราคือต้นไม้ต้นนั้นตรงนี้ก่อนก็ได้
แป๊บนึงนะฮะ เอา
เป็นไร
เฮ้ย
เออ
กดไม่ได้อีกแล้ว
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
เอา